เตาตาลอัมพวา ชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ เห็นไหมเป็นเตา เผาแล้วเขาเคี่ยวน้ำตาล
ความร้อนสามารถกระจายได้ถึง3กระทะค่ะ
โอ้ เอาฟืนตรงนี้ มันกินอย่างนี้ได้เลยจริงๆด้วย
จริง ไปเนี่ยเขาบอกเลยนะ
มันต่อยได้ไหมอ่ะเขานะลูก
นาโอนาดาวะ
มันไม่ใช่มด
มันไม่เหมือนเพื่อน
อย่าออกนะเจ้ามดนะช่อแฮ กูดลักนะลูก
มันมาลูกกล้าหานะ
มาต้องกล้าหาญเหรอกล้าหาญหรือซนหรือแสบเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเฟ้ย
Please subscribe and press the bell icon.
นี่ค่ะตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งที่ที่ถ้าใครมาอัมพวาจะต้องไม่พลาดคือเตาตาลอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ เหมือนพวกศูนย์เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็แบบจะเคี่ยวน้ำตาลให้ดู
กลับบ้านก็ได้นะมา
ทำไมกลับบ้านแล้วล่ะไปดูเขาเคี่ยวน้ำตาลก่อนลูกกว่าจะมาเป็นน้ำตาลเนี่ยมันผ่านขั้นตอนอะไรยังไงบ้างม้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาดูนี่แบบเคี่ยวแบบโบราณโบราณว่าเขาทำยังไงนี่ช่อข้ามกับป๊าจะถึงแล้วนะเราสองคนมัวแต่เมา มาถึงก่อนมาถึงจะเก็บกันวิ่ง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 แล้ววิ่ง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 เพราะว่าช่อข้ามกับป๊าจะถึงแล้วมัวแต่เมากันสองคนแม่ลูกนะอามช่อง7นะคะแฟนนะอามอยู่อัมพวานะอามก็เลยจะแนะนำทริปนี้เราหมดเลยว่าให้เราแบบว่าไปเที่ยวที่ไหนยังไงบ้างนะซึ่งเราก็ตามรอยที่นะอามบอกไปเกือบครบแล้วแต่แบบที่เที่ยวเยอะอะเราก็เลยอาจจะเก็บไม่ค่อยหมดเตาตาลเชิญด้านไหนไปต่อไปต่ออ้าวลบก่อนค่ะลบพี่ก่อน
เอาอะไรบ้าง
เชิญเลยค่ะลุยเลยค่ะเรา
อะไรอ่ะ
เตาตาลเนี่ยสามารถวิ่งได้สนุกสนานมากเลยมีที่กว้างๆให้เด็กวิ่ง เหมาะกับเด็กบ้านนี้จริงๆที่เดินไม่เป็น ชอบมีคนแซวนะว่าช่อแฮเดินไม่เป็น เพราะว่าหนูวิ่งอย่างเดียวไงคะหนูไม่เคยเดินเลยค่ะ <laughs> นี่คืออุปกรณ์อะไรยังไงบ้างเนี่ยอันนี้พวกกาบมะพร้าว
มาไปเดินตรงนี้
มีน้ำหมักชีวภาพโรงเลี้ยงชันโรงโรงเรียนไส้เดือนเดี๋ยวไปดูให้หมดเลย
มาเรา
อะไรแล้วหนู
ไปเดินตรงนั้นก่อน
ไม่ใช่หนูเราจะไม่เดินข้ามอันนั้นไอ้ไม้นั้นน่ะหรอ เดินข้ามแค่นั้นน่ะหรอ
ใช่
ไม่ไหวหรอกแฮ
ไหวเราลองไปดูกันก่อน
จะให้เดินไอ้ไม้นั้นอะไม่ไหวเร็วเขาเคี่ยวน้ำตาลกันอยู่นี่ก็อย่าไปเดินอะไรไม้ไปเลยไปเลยเร็วๆเขาทำอะไรกันอยู่น่ะมาถึงสักทีเนี่ย
ไม่ ไม่ถึง
ถึงแล้ว
ไม่ถึง
ลองเคี่ยวน้ำตาลค่ะ มาแล้วมาแล้ว
เดินจนจะ
นี่ไงเขาทำอยู่นี่ อ๋อ เราไม่เคยเห็นหรอกนี่คือน้ำตาลอะไร
ไม่แล้วก็เขาบอกว่าที่เหลือก็คือทำน้ำส้มสายชูน้ำตาลมะพร้าวนี่ไงน้ำตาลมะพร้าว
ฮะ น้ำตาลเนี่ยเหรอปะอ๋อน้ำตาลมะพร้าว
เดี๋ยวจะอยู่ข้างล่าง
ที่เราเถียงกันอยู่ว่ามันคือน้ำตาลอะไรสรุปคือน้ำตาลมะพร้าวอ๋อ
ได้นะคะ
เฮ้ยชิมได้ด้วย
อ๋อชิมได้ชิมได้
เอามารวมกัน ฮะยังไง
เคยผ่าน
เทผ้าเขาบางกองไว้แล้วก็เอาไปเคี่ยว
นี่ไงไหน
น้ำตาลเดือด
ชิมมาไหนนะ
กระทะใหญ่เบิ่ม
ค่ะ
อันนี้เหรอครับ
ชิมในกระทะก็ได้จ้ะ
ชิมในกระทะ
อ๋อ
นะคะ
ชิมในเตาก็ได้ค่ะ <laughs> ถ้าอยากลองแบบร้อนๆเลยค่ะ
ร้อน
ร้อนๆชิมในเตาเลยค่ะคืออันนี้แบบเป็นเคี่ยวแบบ original เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นแท้100%เลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นวิธีการแบบดั้งเดิมด้วย
แบบดั้งเดิม Chouhae อุ้ย <laughs> ไม่ได้สนใจอะไรนอกจากการชิมตอนนี้
ทานไหมอ่ะ
ร้อนนะ
ร้อนนะคะ ร้อนเลยค่ะอ๋อ
คะ
ทานไหมอุ้ย
อร่อยไหมคะร้อนอยู่อร่อยไหมคะไม่รู้ค่ะร้อนค่ะ
ร้อนร้อนอืม อร่อย ร้อนไหม ร้อน ส่วนใหญ่
มันเอาไปทำอะไรได้บ้างเหรอคะ
น้ำตาลมะพร้าวใช้แทนน้ำตาลทรายได้เลยนะคะจริงๆทำอาหารนำขนมใส่กาแฟได้หมด
อ๋อ
อ่ะถือเลยลูก
เลยค่ะ
อ๋อ
อร่อย
ค่าความหวานนะคะหรือว่าดัชนีน้ำตาลเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะต่ำกว่าในบรรดาน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลทั่วไป
อ๋อหลบนะ
ซึ่งร่างกายของเราจะเผาผลาญได้หมด
ป้าต้องกินน้ำตาลมะพร้าวละ นี่ไงกินไปปุ๊บเป็นงี้เลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะพุงยุบเลย
ไม่จริง
<laughs> เห็นไหมเป็นเตา เผาแล้วเขาเคี่ยวน้ำตาลถ้าเคี่ยวแบบนี้ไม่ใช้แก๊สมันจะหอมกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เตาตัวนี้เป็นเตาประหยัดพลังงานค่ะ
อ๋อ โอ้
ใส่ฟืนทางด้านหน้าเนี่ยแค่ครั้งเดียวค่ะความร้อนสามารถกระจายได้ถึง3กระทะค่ะหรือว่าบางบ้านก็กระจายได้ประมาณ5กระทะ
โอ้อ๋อฟืนตรงนี้ ฟืนตรงนี้แล้วก็มูนไปนู่นเลย
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
อ๋อ
เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็คือความร้อนจะไหลขึ้นสู่ที่สูงค่ะ
ค่ะ อ๋อมันไปตรงนู้นเอง
ใช่ค่ะ
คือถ้าเป็นเตาของชาวบ้านแถวนี้เขาก็ทำแบบนี้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
บางบ้านจะเห็นว่าเป็น1เตา2เตาหรือ5เตาขึ้นไปเลยค่ะ
อืมนี่ที่กองด้วยผ้าขาวบางนะคะ
ครึ่งกิโล75 บาท
แต่เขาไม่ได้ใช้ผ้าขาวบางแล้วเขาเป็นแบบผ้ายุคใหม่แล้วอะเพื่อกอง แล้วก็ค่อยมาเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวต่อ สุดยอดเลยอะไม่เคยเห็นเลยอะอุ้ยชอบคำชอบมากอะป๊า
เดี๋ยวออกมานั่งแคะ
happy อะ กินเพลินๆก็เหมือนกินทอฟฟี่อย่างนี้เนาะแต่มันจะไม่เหมือนไอ้นี่แล้วดิเพราะว่าอันนั้นเขาเป็นแบบอันนี้มันแข็งแล้วไงอันนั้นมาใหม่ๆไง
ใช่
นี่ไง
เข้าใจแล้ว
ถ้าใหม่ๆตัวนี้หนูยังแพ็คให้ไม่ได้
อ่าค่ะค่ะ
ฟืนยังร้อนอยู่
อืม ร้อนอยู่
แต่ว่าอันนี้ถ้าเราอยากกินนั้นเราไปเวฟเวฟหน่อยให้มัน
เวฟ
อันนี้เอา
เป็นคาราเมลได้ไหมคะ
ได้ไหมฮะ
อ๋อเวฟหน่อยก็จะละลายค่ะ
อ๋อ
อร่อยมากเลย
ไม่ได้ลองเลยอร่อยจริงใช่ปะก็คือแบบมาถึงบอกว่าให้มันเป็นคาราเมลอ่ะ
มาก ไม่มันแบบมันไม่หวานแบบน้ำตาลอ่ะ
อืมมันกินอย่างนี้ได้เลยจริงๆด้วย
จริง
อืมมันหอมแบบนี้เนาะอร่อยอ่ะเอออร่อยเพลินเนาะคนนี้บอกเผ็ดเนี่ย
เผ็ดเปิดอะไรล่ะ
มันจะเผ็ดได้ไงลูกน้ำตาลที่ไหนเผ็ด
ผมว่า
นี่ของแท้นะ
อืม
ไม่ใช่ของปลอมนะพี่เขาทำอยู่อย่างเงี้ยนะ
ผมได้
ของแท้ดิ
อร่อย อร่อย
ไปแล้วพวกเราทางนี้ไปไหนกัน
ทางนี้ทางนี้
ไม่อยากจะเลย ทางนี้น้ำเยอะลูกไปทางนู้น
มันจะล่วงนะลูก <laughs> อยากได้รับความตื่นเต้นอยากเดินผ่านทางนี้
เดินได้ครับ
แต่ไม่ล่วงเหรอคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ป๊าลองก่อน
ไม่
ป๊าไม่ <laughs> ป๊ารีบไม่เลย
ทางนี้ดีกว่า เปลี่ยนชุดแล้ว
เราจะไม่ตกน้ำหรอก
เดินทุกวันอ๋อ
อ๋อโอเคพี่ก็บอกพี่เดินทุกวัน
รับน้ำหนักได้เกิน200 โล
โอเคโอเคสบายใจลูกอ่ะทีละคนทีละคน ทีละคน
ตุ้ม
ตุ้ม <laughs> ป้าจะต้องกลัวสะพานอะไรเงี้ยพังตลอดเพราะป้าอ้วน <laughs> เดินดีๆค่ะเก่งมากค่ะลูก <laughs> หอมอ่ะไปเลยลูก ช่อแฮเดินกลับทำไม ป้าสนุกจัดเดินไปเดินกลับ
ชอบ
ช่อแฮชอบ งั้นเดี๋ยวมาปล่อยช่อแฮเดินอยู่เงี้ยแหละ เดินไปเดินกลับอยู่เนี่ยยังไม่เลิกเลยไปแล้วช่อแฮสนุกหนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะงั้นมากับน้องขอไปตรงนู้นก่อน ไปที่รักไปดูอย่างอื่นบ้างเขามีตัวชันโรงให้ดูด้วยนะวินกนกนกช่อแฮดูนู่นเห็นไหมไปไหนแล้วเออนั่นน่ะไม่ใช่นกอินทรี นกอินทรีเลยเหรอเอาแล้ว ป้ามีเด็กรักความตื่นเต้นขอข้ามสะพานเองคนเดียว ช่อแฮ กูดลักนะลูก หนูก็ต่อสะพานไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอม้าแล้วไปเลย เอาล่ะลูกสาวบอกแล้ว ใช่ไปเลยไปเลยลูกดูไอ้เด็กกางเกงชมพูไว้นะคะ หวังว่าจะไม่ล่วงน้ำนะคะ ปลาปากแหลมปลาเข็มลูกปลาปากแหลม มาเลยลูก หนูปลอดภัยดี มีการหนูปลอดภัยดีนะแฮ ปลอดภัยค่ะไอตัวแสบ นี่ไงเจอแล้วชันโรงกับโรงเรียนไส้เดือนดีจังติดกันเฮ้ยชอบคำแอบไปส่องดูไอตัวที่บินบินอยู่นี่แหละใช่ชันโรงมันมีประโยชน์ยังไงเล่ามาสินี่ไงนี่ไง
เป็นแมลงที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงเขาเล่นกล้ามทุกวัน
เจอปลาเลย
เฮ้ย
ไปเนี่ยเขาบอกเลยนะ
มันต่อยได้ไหมอ่ะ
ไปฟิตเนสด้วย
ฮะเขาเขียนไว้งั้นเลยเหรอป๊า ไปฟิตเนสด้วย
สามารถบินลอยตัวได้อยู่นานไม่จับเกาะอะไรเลยสามารถบินล่อนคือมันช่วยผสมเกสร
อ๋อประโยชน์ของมันคืออย่าไปจับข้าวมันช่วยผสมเกสรเจ้าค่ะไม่จับเขานะลูก
ยาโอนาดาวะ
มันไม่ใช่มด อย่าออกนะเจ้ามดมันเป็นเพื่อนกับผึ้ง
ไม่มีเหล็กใน
แต่ไม่มีเหล็กในปลามันกินอึของไก่เนี่ย เขาเลี้ยงไก่ไว้ในนี้เขาให้ปลาพอไก่อึก็เนี่ยปลาก็มากินอึไม่ไงทุกคนน้ำมันใสมากทุกคนมาแอบดูสิ เนี่ยนะเห็นไหมเห็นปลาไหมลูกเห็นปลาในน้ำเลยไหม
ไม่คล้ายๆไม่ใช่เลย
แล้วช่อแฮจะเข้าไปอยู่กับไก่เหรอ มาเปิดประตูนี้ได้ไหมวะ
เปิดได้เปล่า
ไม่ครับเราคงไม่อยากเข้าไปอยู่กับไก่หรือเราปล่อยไก่เขาออกมาเราจะเก็บให้เขายังไงลูกเห็นปลาไหมเนี่ยมันอยู่ในนี้ตัวใหญ่ๆก็มีลูกเห็นไหมใสแจ๋วเลยน้ำอ่ะไส้เดือนมีประโยชน์ในการพรวนดินและมีประโยชน์อะไรอีก
เลยกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช และการเป็นดัชนีที่มี
เขาบอกว่าเขาไม่เห็นไส้เดือนเออว่ะมันอยู่ไหนอะลูกแฮเอามือมาคุยดิ
ให้มันมา
โอ้ยป้าลองแอบเปิดฝาหนึ่งมันจะมีไส้เดือนอยู่อันนี้เขาฝาโชว์มันก็เลยไม่มันก็เลยหลบเปิดไหม
เรารู้ได้ไหมว่ามีที่
มันยังไงมันก็ต้อง
มีไหมช่อแฮผู้กล้าหาญแอบเปิดฝาละ ชอนชัยป้าบอกมันชอนชัยเห็นไหมอ่ะมันต้องเห็นดินั่นไงเห็นแล้ว
ไหนนั่นไง
เอ้าเออนั่นแหละไส้เดือน
จับได้ไหม
จับมากินเลย
ช่าคามลองจับสิ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
หนูจะกินเอ้ยไม่ใช่หนูจะจับเหรอ
ช่าคามลองจับสิ
ไม่ต้องจับมันหรอกลูก เพราะเราไม่แน่ใจว่าไอ้นี้ที่เขาเลี้ยงเนี่ยไปยุ่งอะไรกับมันที่เขาเลี้ยงบางทีเขาแบบ ใส่แบบพวก อะไรอ่ะ มันกลายเป็นพวกชีวภาพอะช่อแฮมันแปลว่านี่ไงจริงด้วยใช้น้ำ
เอ้ย
นี่ไงปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนมันจะมีน้ำหมักมูลไส้เดือนและอื่นๆอีกมากมายและมันจะเหม็นลูก
เชื่อผู้กล้าหาญเดินข้ามสะพาน
เออแบบสะพานที่มันเป็นแบบ
นั่นไง สะพาน
คุยกันแล้ว
ใช่ตกไปอ่ะ
แฟนที่ทำ
โนนะมาไม่เก็บนะว่ายน้ำไปเจอที่กรุงเทพโอ้มันไม่เชื่อมกันด้วย ที่รักไปต่อ
อ๋อ
นู้นตรงนู้นมาเห็นเขามีสวนตรงอื่นไปดูสวนตรงอื่นเร็ว
เจ้าผู้กล้าหาญจะเดินไปตรงนั้น
ทางนี้ ช่อแฮผู้กล้าหาญ
แบบเกษตรแรกเลยพี่
ต้องลองทุกสะพานเหรอลูก
เพราะเดี๋ยวต้องส่งให้เขาฟรีเพราะว่า
แล้วช่อคามจะไปไหนทางออกอยู่ทางนี้ลูกผิดฝั่งเราไปลองดูตรงนู้นที่อื่นมีที่เที่ยวอีกไปในที่เนี้ย
งั้นให้แค่ถ่ายให้
เอ้ย
แล้วขอที่ไทย
ต้องลองสะพานนี้ด้วยเหรอ
เราต้องรอ
อ่ะให้ถ่ายให้ถ่าย เฮ้ยไม่ใช่
มาใช่ปะ
ถ่ายอย่างนั้นเหรอโอเคเอากลับมาเดี๋ยวทำมือถือมาตก ไม่เอาอย่าแกล้ง แฮกลับมาเร็ว
น่านค่ะ
ไปแล้วแฮ
ลุกขึ้นไปในนั้นมีเสือยาคุอยู่ค่ะ เสือยาคุนะมา
ช่อแฮเดี๋ยวทำมือถือมาตกนะเอามา
แค่ผู้กล้าหาญเดินไปบนสะพานที่กำลังหัก
ตรงนี้ก็คือไอ้พวกน้ำส้มสายชูหมัก ที่หมักมาจาก มะพร้าวอีกทีหนึ่ง
มันมาต้องกล้าหาญนะ
มาต้องกล้าหาญเนาะ ต้องเหมือนช่อแฮเหรอ กล้าหาญหรือซนหรือแสบเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเฟ้ย
ใช่ Please subscribe and press the bell icon.